สวัสดีครับเพื่อน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษเรากำลังฝึกให้ชาวเขตประเวศเล่าเรื่อง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็กิจกรรมในการปลูกผักไร้ดิน รวมถึงชวนมาเที่ยวครับ
ถามว่าแถวนี้มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารแล้วก็สถานที่พักผ่อนนะคะ อย่างเช่น
ไม่เล่าหน่อยครับ เอาหน่อยลูก ลองพูดใส่กล้องหน่อย เป็นยูทูบเบอร์ไหม
สวัสดีนะครับ
ฮะ
แต่กำลังจะทำ YouTube ของโรงเรียน
ฮะ
แต่กำลังจะทำ YouTube ของโรงเรียน
อ่ะรีบทำซะ
เข้าไปสุดริมคลองค่ะ แล้วก็จะมีชุมชนนะคะที่ปลูกไอ้ที่จะปลูกเอ่อผลไม้ไว้มากค่ะมะม่วง มะม่วงอร่อยค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้
พ่อคุณป้าเล่าเรื่อง
ชุมชน
เมื่อกี้เนี่ยอัดแล้วก็เราพูดไปแล้วแล้วเวลาจะเปิดดูทำไงอะคะ
ครับเดี๋ยวนะ เอาไงพี่อ้อยเป็นไงเสร็จหรือยังท่านประธาน
มันไม่ไม่โอเค มันไม่โอเค
เอาโอเคแล้วดิ
มันไม่โอเคค่ะ มันตะกุกตะ